สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วง กินไรกันดี กินไรกันดีว
กินอะไรกันดี
ัน วันนี้ เราจะมา เราจะมารีวิวไหมไม่ใช่รีวิวเออรีวิวแหละ ก็จะเป็น กาแฟ
First line.
โคบรู กับส้ม
น้ำส้ม
กับน้ำส้ม ธรรมดาก็เราจะกินเคยกินกาแฟ
Routine of her life here.
โคบรูกับน้ำส้มยูสุกันเนาะแต่ตอนเนี้ยกินแบบ บ้านๆเลย
Beautiful double layout.
กินแบบตอนนี้ด้วยสถานการณ์ที่เราต้องมีโควิดนะเนี่ยบุ๋มใส่ไว้ก่อนนี่อีกคนนึงคือน้องบุ๋มน้องบุ๋มนะครับอ่าก็ จะเห็นไปในของเล่นครั้งก่อนลามูอะ นั่นแหละ คราวนี้เรามาดูกัน ว่า
Clean
ด้วยด้วย ช่วงสถานการณ์โควิดแบบเนี้ยมันก็ต้อง
both of her
มันหาอะไรกินยากเนาะ
loops.
ระหว่างนี้ผมเตรียมของไปก่อนเลย
Legs low on that turn and hops. You won't get the W for that.
เราก็มาดู ว่า บางอย่างกาแฟกาแฟ อาหารข้าวเข้าเดี๋ยวกับข้าวที่แม่ทำผมจะแอบไปถ่ายแม่ผมไม่ยอมไม่ถ่ายแน่เลยเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีอ่ะงั้นเนี่ยวันนี้เรามาดู โคบรู
Fantastic form is
กับน้ำส้มนะครับ
double.
อะไร
น้ำส้ม
อยู่นี่โอเค อันนี้เรา วัตถุหลักวัตถุดิบหลักก็คือนี่น้ำส้มโคบรูไอ้ไม่ใช่น้ำส้ม กาแฟโคบรูนะ มันเป็นกาแฟอะไรอะผม
กาแฟโคบูเนี่ยมันมีความพิเศษจาก
เม็ดอะไรน้ำเมล็ดอะไรหรือว่า
เมล็ดอาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของไทยเองจาก
อาราบิก้า
Elevation line, it's very
เชียงราย
อ่า
clean.
โอเคแล้วการเดี๋ยวมาขั้นตอนต้นก่อนไอโคบูเนี่ยมันมันทำยังไงอะ
คือโดยปกติถ้าเราไปกินกาแฟกันทั่วๆไปเราก็จะชง เอ่อเป็นการชงหรือว่าสกัดกาแฟจากน้ำร้อนใช่ไหมคะแต่ว่าโคบูเนี่ยมันก็คือการสกัดด้วยน้ำเย็นโดยที่
She left nothing behind.
She has to do.
จะมีกระบวนการที่ค่อยๆสกัดกาแฟออกมาใช้ระยะเวลาแบบสิบสองชั่วโมงขึ้นไปอะค่ะเพื่อที่จะได้ให้น้ำ
อืม
First line here,
มีน้ำกาแฟได้น้ำกาแฟ โคบูออกมา
tucked double double,
ซึ่งมันก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่า
อืม
minimal landing deductions.
ถ้าชงด้วยน้ำร้อนเนี่ยความเป็นกรดของกาแฟจะออกมาเยอะรสจะมีความเปรี้ยวความขมแต่ว่า
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
Once again,
แต่ว่าพอเป็นโคบูเนี่ยความขมก็จะน้อยลงกรดเนี่ยก็น้อยมากหรือแทบจะ
superb control.
ไม่มีจะ
Absolutely tumbled her
พลาสติก
ไม่มีความเป็นกรดเพราะฉะนั้นน่ะสำหรับคนที่เป็นพวกกรดไหลย้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
heart out here.
อ๋อ
ก็จะดีหน่อยถ้ายังติดกาแฟอยู่แต่พอมากินโคบูมันก็อาจจะทำให้ลดอาการบางส่วนตรงนั้นไปได้ที่มันจะเกิดจากกรดกาแฟที่เรากินเป็นประจำด้วย
อ๋ออ๋อแต่ว่าแต่ว่าโคบูมันก็จะมันก็จะรสอ่อนกว่า
รสอ่อนกว่าใช่
รสอ่อนกว่าที่มันทำร้อนใช่ไหม
Targets that she needs a thirteen eight.
แต่ว่า คาเฟอีนมันก็ยังอยู่ ตาม
อ่า
She's a fourteen zero
ปกติ
คนที่ยังต้องการคาเฟอีนอยู่ก็ยังได้อยู่เนาะ
six six. In the
อืม
อ๋อโอเคถ้าคน
qualification, she can compete in the team final.
กด กลัวกรดไหลย้อนก็ก็ได้
ก็อาจจะเปลี่ยนมามันอาจ จะช่วยลดกรดบางส่วนที่เรากินเข้าไปแต่ละวันไปด้วยอย่างเงี้ย
If she hits the maximum,
อ่าได้งั้นอีกอันนึงคือนี่ส่วนผสมของวันนี้นะเราจะใช้ชื่อว่าอะไรกาแฟกันเนี่ย
ใช่ ใช้ชื่อว่าอะไร
ธรรมดามันก็คืออ่ากาแฟโคบูน้ำส้ม
โยสุใช่
เออธรรมดาก็จะใช้ส้มยูสุ
<laughs> ยูสุเราก็ไม่ได้เป็นน้ำส้มคั้นปกติ
อ่าเรา หาอันไหนได้ก็อันนั้นจริงๆมันอะไรก็เลยก็ได้นะก็เคย
Four.
ใช่
กินที่แบบ ใส่มะพร้าวน้ำมะพร้าวซ้ำ
Double, she's out of the floor.
น้ำมะพร้าวก็ได้น้ำสตรอเบอรี่ก็ก็
กี่เลยนะ
The
เข้ากันอยู่นะ
ได้อ่ะงั้น
difference here.
เชิญทำเลย
อืม สัดส่วนที่ชงโดย ปกติอะก็
Double layout, full out, that's beautiful.
จะเป็น สัดส่วนเอาสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะอันนี้เราก็จะใส่น้ำส้มไปก่อน สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็คือ สมมุติน้ำส้มนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก็
One leg up.
ใช้กาแฟก็ประมาณหนึ่งร้อยห้า สิบมิลลิลิตร
For that.
เหมือนกัน
โฟกัสไหมถ้าไม่โฟกัสทดจุดอ่านี้เรามันก็ ใส่กันเลย อ๋อมันจะแบ่งชั้น layer ด้วย
ใช่
โดยดีชั้น layer ของแบบตัวกาแฟกับน้ำส้มอ๋อน้ำส้มมันเข้มข้นกว่าเนาะมันก็เลยแยกส่วนดูเฮ้ยสีสวยดี
ใช่
นี่
เนี่ยแค่นี้ก็เรียบร้อย คือจริงๆ ถ้าปกติเราชงด้วย
Excellent double layout.
ถ้าเป็นอเมริกาโน่มันก็ชงกับน้ำเปล่าซึ่งถ้ามีใครแบบทานหวานหน่อยก็เติมไซรัปต่างๆ
อืม
ว่าเติมน้ำเชื่อมได้ตามพอใจ แต่ว่าด้วยความเป็นน้ำส้มอ่ะมันหวานอยู่แล้วใช่เราก็แบบเติมกาแฟเราก็ทานได้เลย
น้ำส้มมันหวานเลย อืม น้ำส้มอันเนี้ยโคตรหวานเลยในในไทยอ่ะ
So in the routine.
งั้นก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วก็ใส่แค่นี้ได้
ค่ะ
โอเค นี่ครับรีวิวสั้นๆก็ไปนะ
Took those out again, and there I think,
โคบู แบบนี้ก็เรียกว่าอะไรก็เอฟนะเป็นมาริ อเมริกาโน่เหรอ
unfortunately, those landing errors
ไม่อันนี้คือจริงๆ อันนี้ ก็เป็น Orange Cold Brew ไปได้เลย
that have cost her dearly.
อ่าเอาเลย cold brew เลยได้แล้วครับนี่เราได้มาแล้วนะครับ
Does not uh, celebrate too
ก็อย่างที่บอกไม่ค่อยถนัดแต่ก็
Cold Brew
early, but uh, the execution errors from Andrade under enormous pressure.
ต้องกิน อ๋อมันมีทั้งกลิ่นของกาแฟแล้วก็ส้มด้วยแต่ข้างข้างหน้ามันจะโดนเคลือบด้วยกาแฟซะส่วนใหญ่
กาแฟ
แบบนี้
Yeah, there's a definite three tenths on that first line,
ของผมก็จะเป็นกาแฟเป็นส่วนใหญ่ไปก่อน
just for the going out of bounds, and the last line was the four tenths.
เออ รส แรกเลยนะ มันจะคล้ายๆกับ กาแฟที่เป็นกาแฟร้อนอะกาแฟร้อนที่มันจะ ติดตีติดเปรี้ยวอะ
So hard, so much at stake,
แต่หวานมาทีหลัง
adrenaline rushing through, and sometimes it uh, just
ไม่เจอส้มเลย
too hard.
เพิ่งเพิ่งได้บ้างเพิ่งได้บ้างแต่ว่า
ส้มอยู่ข้างหน้า
Is too far away with the fifty-six.
ไม่ได้อร่อยดีนะ
She's
มันไม่ต้องใส่
seven.
ธรรมดาเนี่ยมันไม่มีรสอยู่แล้วใช่ไหม
Gets a seven.
ใช่ มันก็จะเป็นกาแฟ
อ๋อคนที่จะแบบ
Well, that's
ใส่นมหรือว่าใส่ไซรัปใส่อะไรเพิ่มไป
Well, the United States has lost a champion and found one
แบบนี้ เราก็จะได้อะไรครับ
in the same competition.
เอาละก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ อะไรอีกทีนะชื่ออะไรนะ
Cold Brew Orange
เอ๊ะมีมือนี้นะ
ง่ายๆเลยสำหรับเมนูนี้
ใช่ใช่ใครทำกิน เล่นที่บ้านได้คนที่ดื่มกาแฟแล้วทำอยู่ได้ว่าเออแล้วอย่างแบบเนี้ยเราก็โฆษณาเล่นๆด้วยแล้วกันว่าไอ้ตัวเนี้ยสามารถสั่งซื้อได้ยังไงบ้างผม
ตัวนี้เป็นก็คือ cold brew สกัดเย็นกาแฟสกัดเย็นอันนี้นะคะ ตอนนี้บุ๋มทำขายอยู่เองผ่านเพจ Little Room สองสี่เก้า ไปติดตามกันได้ค่ะ หรือไม่ก็จะติดต่อมาที่บุ๋มโดยตรงติดต่อที่พี่ซุปก็ได้
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราส่งก็ส่งลิงก์ลิงก์เพจไปด้วย ไปในข้อความนะฮะ งั้นเดี๋ยวมาดูว่าครั้งหน้าเราจะกินอะไรกันจะทำอะไรกินกันอีก
<laughs>
กินอะไรได้บ้างด้วยดีกว่าก็มาดูใน คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะงั้นวันนี้ขอแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ